น้ำเปล่า เกลือ
ตกหนอกมอง
น้ำตาล น้ำส้มสายชู กวนให้ละลาย ตั้งเตา เปิดแก๊ส รอน้ำเดือด ชิมให้มันได้3รส หวานเค็มเปรี้ยว แต่เค็มให้น้อยหน่อย หลังจากเติมนู่นเติมนี่ไปหลายรอบ โอเค เปรี้ยว หวาน เค็มนิดๆ พอน้ำเดือดก็ปิดเตา พักไว้ให้เย็น เตรียม โหล ระหว่างรอน้ำเย็น เรามาเตรียมหัวหมูกันครับ เนี่ย หัวหมูก็หัวไชเท้านั่นแหละ แต่นี่เป็นของ บ้านเขา เกาหลีใต้ หั่นเตา
ก็หล่อบอก
เสร็จแล้ว พอน้ำดองเราเย็นแล้ว เอาใส่โหลเลย ใส่ให้มันท่วมพอดี ปิดฝา ใส่ตู้เย็นไว้ครับ 2 วันกินได้ นะครับ หลังจาก ดองไป1วัน แต่ชิมแล้วแหละ มันกินได้แล้ว แต่ต้อง มาชิมกัน อร่อยเลย ได้ไปกินแก้เลี่ยน ดีมาก อีกวันหนึ่งจะพอดีมากเลย ถือว่าใช้ได้ จบครับ